รวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา เมื่อเราระบุปัญหาหรือความต้องการแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ เก็บรวบรวมข้อมูลและความรู้ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาหรือความต้องการนั้นๆ เพื่อหาวิธีการที่เหมาะสมสำหรับแก้ปัญหา ซึ่งการรวบรวมข้อมูลทำได้สองวิธีหลัก ดังนี้ การรวบรวมข้อมูลขั้นปฐมภูมิคือ การเก็บรวบรวม ข้อมูลเพื่อศึกษาและทำความเข้าใจ โดยวิธีการรวบรวมข้อมูลขั้นปฐมภูมินั้นทำได้หลายวิธี การพูดคุยหรือการสัมภาษณ์ การตั้งคำถามเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการจะแก้ปัญหาการพูดคุยหรือสัมภาษณ์ที่ดี คือการตั้งใจรับฟังเพื่อเรียนรู้ ความต้องการเบื้องลึก การสังเกต การพิจารณาปัญหาด้วยการมองอย่างวิเคราะห์เพื่อสร้างความเข้าใจในปัญหาที่เราต้องการจะแก้มากขึ้น การร่วมประสบการณ์การทำความเข้าใจด้วยการลองเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกับผู้ที่เราพยายามจะสร้างเทคโนโลยีให้ การรวบรวมข้อมูลขั้นทุติยภูมิ คือ การเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อศึกษาจากข้อมูลที่มีอยู่ ผ่านการสรุปผลและการวิเคราะห์ผล ในทางปฏิบัติการวิจัยขั้นทุติยภูมิเป็นการรวบรวมข้อมูลจากหนังสือ วารสารต่างๆ หรือสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต การเก็บข้อมูลขั้นทุติยภูมินี้ไม่ต้องใช้เวลาและค่าใช้จ่ายมาก แต่ต้องระมัดระวังในการใช้เพราะข้อมูลอาจเก่าล้าสมัยหรือไม่สมบูรณ์ ต้องตรวจสอบความถูกต้องและความสมบูรณ์ของข้อมูลและความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูล การวิเคราะห์แหล่งที่มาของข้อมูลว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้หรือไม่ ไม่ เป็นข้อมูลที่มาจากใครหรือองค์กรใด มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าความถูกต้องของข้อมูล แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือทำให้น้ำหนักของข้อมูลมีมากขึ้น และสามารถนำข้อมูลนั้นไปใช้ต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หลังจากที่มีการรวบรวมข้อมูลแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือการนำข้อมูลที่เก็บมาระดมสมองสร้างคำถามเพื่อทำให้มองเห็นปัญหาอย่างแท้จริง และนำไปสู่การค้นพบทางเลือกในการแก้ไขปัญหาขึ้นมา ในการระดมสมองหาวิธีแก้ปัญหาใหม่ๆนั้นมีหลักการสำคัญ คือ การการคิดให้ฟุ้ง ไม่เอากรอบความคิดหรือข้อจำกัดต่างๆมาปิดกั้นเพื่อให้เกิดความคิดแหวกแนวใหม่ๆ ไม่ต้องใช้เวลาและค่าใช้จ่ายมาก ระมัดระวังในการใช้เพราะข้อมูลอาจเก่าหรือไม่สมบูรณ์ ตรวจสอบความถูกต้องและความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูล การวิเคราะห์แหล่งที่มาของข้อมูลว่าน่าเชื่อถือได้หรือไม่ หลังจากที่มีการรวบรวมข้อมูลแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือการนำข้อมูลที่เก็บมาระดมสมองสร้างคำถามเพื่อทำให้มองเห็นปัญหาอย่างแท้จริง นำไปสู่การค้นพบทางเลือกในการแก้ไขปัญหา หลักการการระดมสมองที่ดี เน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพแยกการคิดและการประเมินออกจากกัน โดยคิดและเสนอแนวทางการแก้ปัญหาให้ได้จำนวนมากก่อนแล้ว จึงเริ่มประเมินและคัดเลือกวิธีการแก้ปัญหาที่เหมาะสมในภายหลัง มองปัญหาให้เป็นโอกาสด้วยการตั้งคำถามการตั้งคำถามช่วยให้การคิดวิธีแก้ปัญหามีประสิทธิภาพมากขึ้น รูปแบบคำถามที่องค์กรระดับโลกมากมายใช้คือ การตั้งคำถามว่า เราจะได้อย่างไร